หกแปดหรือแปดหก
อืมแล้วก็หกเจ็ด
หรืออาจจะหกหกสองสองหก
แล้วหกกลายเป็นเก้าได้ไหม
อาจจะมีมีอาจอาจจะกลายเป็นเป็นเก้าก็มี
ก็เก้าเจ็ด
จ้ะ
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วอาจจะ
เก้าเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ด
อืม
เก้า
ค่ะอาจจะแปดเจ็ดเจ็ดแปด
อืม
อืม
หรืออาจจะหก หกหกแปดแปดหก
เพราะมันก็มีไม่กี่หลักเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะมันมีไม่กี่หลัก
อืมคุณธนาพรบอกว่าชอบสองสองสี่สองสองห้าสองสองหกสองสองเจ็ด
มีสองหก อืม
สองสองแปดสองสองเก้า
อืม
ก็แล้วแต่
อืม
งวดที่แล้วเนี่ยเราไป ลุมกันที่อยู่เจ็ดแปดจนมันอั้นแล้วแต่ไปออกไอฮานอยเจ็ดแปดเลขล่างงวดที่แล้วนะฮะ
อืม อืม
หวยไทยไม่ออก ครับ ส้มแปดลูกครับ
โอ้ ส้มแปดลูก
ส้มแปดลูกแสดงว่าจะเฮงแล้วแหละเพราะว่าหลักกิโลนี้เป็นหลักกิโลเมตรที่แปด
แปด
ที่จะไปบ้านหนองหิน
ใช่
นะฮะ
อยู่ระหว่างการบ้านบ้านอะไรครับคุณแม่บ้านตรึมกับ
บ้านตรึมกับบ้านหนองหิน
บ้านตรึมกับหนองหิน
ค่ะกึ่งกลางกึ่งกลาง
เนี่ยฮะ
อืม
บรรยากาศ
หนองหินกับบ้านตรึม
กึ่งกลาง
ช่วงเย็นๆนะฮะก็ เขาไปเข้าฝัน อาจารย์
อ๋อ
อาจารย์ผมที่เป็นนักคิดนักคำนวณหวยเขาบอกว่าหลักกิโลนี่จะมีเลขใดเลขหนึ่งนี่แหละ
อ๋อ
ในเนี้ยจะนำไปออกครับ
ยังยัง
ก็เก็บมาเล่ามาฝากครับเดี๋ยวมารอในลุ้นในส่วนของ ธูปเสี่ยง
จะก็
ในเบรกต่อไปด้วยนะฮะ
เราก็ต้องดูกัน
ทูบตรงที่จะหมดเลยใช่ไหม
ใช่
นะครับ
ธูปเสี่ยงจะหมดแล้วลุ้นกันครับลุ้นกัน
ฮานอยออกแล้วฮานอยพิเศษ
อืม
เดี๋ยว
อ๋อใช่
อ่าวิเศษเนาะ
รอลุ้นไปพร้อมๆกันวันนี้วันพระด้วย
ออกกุญแจรถเราอะ
เห็นไหมมันจะเริ่ม
คอยลุ้นกันว่าธูป
เออ
ชัดแล้วนะ
เสี่ยงกับ เลขหลักกิโลที่ปรากฏตรงนี้สองสองหกมีแปดมีแปดแล้วก็มีเจ็ดจะได้เลขอะไรสักครู่ครับสักครู่กลับมาฮะ สักครู่กลับมานะฮะ
นานไหมถึงจะหมดเนี่ย แล้วมันมีหลักหลักหลักหกด้วยนี่หลักหกกับหลักแปดนี่ตรงกันนะ
อ่าอ่าอ่ามีโอกาส
อืม
อายุอายุแกนะ
นะถ้า ถ้ามาหกแปดก็ได้
อ่า
มาสองสองมันออกไปแล้วสองสองหกทีนี้จับจับหกมาคู่กับแปด
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดบอก
จับแปดมาคู่กับเจ็ดจับหกมาคู่กับเจ็ด จับหกกลับหัวเป็นเก้ามาคู่เป็นเป็นเก้าเจ็ด
เออแก ใช่แกแกเริ่มไออายุมันเนี้ยอายุหกสิบเจ็ดเริ่มเข้าหกสิบแปดมันก็ถูกหมดเลย
ทีนี้มาเสี่ยงทายคือวันนี้ต้องการมา
อืม
แฟนแฟนเป็นนายก
โอ้
อ๋อแฟนคุณพี่เองโอ้
อ๋อคุณนาย ภรรยา
ย
เฉพาะบันดล
ภรรยานายก
เมียนายกมาเอง
บันดาล เฉพาะเฉพาะบันดลบันดาลมาน้องเออ
แม่ วันนี้เนี่ยที่เอาผลไม้มาเพราะว่าอาจารย์ทาเย
อืม
ห้าห้า
ให้ให้นำธูปมาเสี่ยง
ฮะ
อืม
ว่าในนี้น่ะ
ของเจ้าหกสี่สี่ตัวนี้ห้าห้าเจ็ด
แม่มอกกันเนี่ยบ่เห็น
ไม่ใช่นะห้าห้าหกเจ็ดหรือเปล่าหรือห้าเจ็ดหก
โอ้แสดงว่าอุ้ยฟังแล้วขนลุกเลยเจ็ด
เออของแม่
ผมจะเสี่ยงทายว่าเลขในเนี้จะมีตัวไหน
อืม
เลขแม่
มา
โอ้โอ้เดี๋ยว
นี่บันดลบันดาลมัน
ฮะ
อายุ
มาเนาะ
ห้าหกเจ็ดลูกเลขแม่ที่
อายุแก อายุแกจะย่างเข้าหกสิบ
เลขยายเอียดบอกแม่
ตรง
แปด
ไง
กับเลขแม่ด้วยไงที่แม่ฝันด้วยไง
หกแปด
เลขยายเอียดบอกแม่
ห้าหกเจ็ด
อืม
มันตรงกันเลยน่ะ
เดี๋ยวนะฮะให้ดูกันนะฮะ
อืม
ห้าห้าเจ็ดก็ได้ห้าห้าเจ็ดก็ได้ห้าห้าหกก็ได้ทูบเสี่ยง
อืม อืม อืม
อืม
ห้าเจ็ดที่เขาฝันเห็นเจ๊กอ่ะ
ทีนี้
เอ
ห้าเจ็ดห้า
อ
เลขทูบเสี่ยงมีความละไม้คล้ายคลึงกับหลักกิโลคือหลักเจ็ด
เจ็ด ไอ้เจ๊กห้าคน
ไหนเอาปากกามามันนี่จะได้จดไว้หน่อย
อืม อืม
หลักเจ็ดนะฮะ
เดี๋ยวมัน
จดเด้ออย่าลืมเด้อพรุ่งนี้วัน
อืม
ไหนเอาปากปากกาอยู่
นี้ก็
วัน
ในรถ
วันนี้ก็
นี้มาแล้วนะ
มีไหม
คุณแม่ก็เอาไปนอนเสี่ยง
ได้เลขแล้ว
อืม
นั่นแหละว่าคุณแม่ไปนอนเสี่ยง
เอาไปเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงเออ
เออ
อืม
ไอ้มันก็เขาความฝัน
เอาปากกาปากกานะ
แสดงว่าเลขที่อาจารย์ทาเยบอก
อีอินไปเอาปากกาให้หน่อยสิ
ชัดชัย
เอ๊ะเองนี่จำได้แต่เราจำไม่ได้ไง
บอกว่า ให้ นำผลมา
เดี๋ยวไปเอาปากกาให้เขาเดี๋ยว
แสดงว่าหลักเจ็ดมาแล้ว เจ็ดมาแล้วแต่ไม่รู้เจ็ดอะไรนะ
อืม ลูกก็ตายพ่อก็มาตายโอ้ย
ห้าห้าเจ็ดนะทูบเสี่ยง
ลูกไม่ได้เสีย แต่ชนคนเสีย
อื
ทูบเสี่ยงห้า
ม
ลูกไม่ได้เสียแต่
ห้าเจ็ดนะครับคุณผู้ชม
คนที่ฟ้า
เนาะ
เขามาตาย
ทูบเสี่ยงมากันแบบชัดๆห้าห้าเจ็ด
เอ อแต่พ่อเขาคือคือเขาไม่สบาย
แล้วก็ได้เลข เลขประจำหลัก
อ่า
หลักกิโล เจ็ดกิโล
นั่นแหละลูกนายกนั่นแหละชนตรง
เลขเจ็ด
จะไปคาราแมะ
เนี้ย ผู้หญิงอ่ะตาย
อีกเจ็ดกิโลครับ
เสียงได้เลยอะไร
ทูบเสี่ยงคือเอาทูบทั้งหมดจะมีสามตัว
จ้าแม่
ทีนี้
เจ้าได้เลยยัง
นี่ดิห้า
อาจารย์ทาเยบอกว่าจะมีเลข
ห้าห้าเจ็ด
ในเนี้ยออกตัวใดตัวหนึ่ง
ห้าห้าเจ็ด
มันก็มาเลขเจ็ดจริงๆ
อืมอืมอืม
แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าจะออก
ตัวตัวตัว
ตัวไหน
เจ็ดอะไร
ไหนเออเออ
เจ็ดแปดหรือเปล่า
ต้อง อืม
อ่าทีนี้มาดูว่าเจ็ดอะไรบ้างเดี๋ยวมาลองจับดูนะ
อืม
มันมีเจ็ดแปดนะแม่
นะเข้าไปดูหน่อย
เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดหก
ไหนได้เอาโทรศัพท์ที่ไหนมาไม่ได้เอา
เจ็ดหก
อืม
โทรศัพท์มา
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืม
สองเจ็ดเจ็ดสอง
ก็จะ
อ่ะมันก็ได้แค่นี้นี่ นับได้ไม่กี่ตัวเพราะว่าเอาเจ็ดมาบวกไง เจ็ดมาบวกแล้วก็ทูบเสี่ยง
เออมามามา
อืม
ห้าห้าเจ็ด
เอาแบบบ้าไปนอนผัน
อืมคุณแม่จะจดแล้ว
เอาจุดเอาเลยเด้อ
อ่ะจดเอาครับคุณแม่
ไอ้ยังนะเจ้าได้ยังนะเจ้าได้ยังนะ
อ๋อ
ไม่คืออาจารย์น่ะ
ตอนนี้ว่า
อืม
ให้มาจุดทูบเสี่ยงดูว่า
เอานั่นแหละเอา
หากินหนู
ตรงนี้น่ะจะได้เลขอะไรคือ
เอาเมื่อกี้
ห้าเจ็ดหก
เราได้
ฮะ
ทูบเสี่ยงได้ห้าห้าเจ็ดครับ
หากินหนูก็ซื้อน้ำ
อ๋อ
ทูบเสี่ยงได้ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
ทีนี้ ในทูบเสี่ยงได้ห้าห้าเจ็ดในหลักกิโลมีเลขเจ็ดอยู่หนึ่งตัว
และของเจ้าอีกอย่างนะ
ทีนี้ เอาเจ็ดไปจับผสมดูมันได้อะไร
ห้า
อืม
บ้างอย่างที่เห็น
ห้า
สอง
แล้วยายอ่ะ
เจ็ดเจ็ดสอง
แล้ว
ยายแกก็ได้
หกเจ็ดเจ็ดหก
ยายแกก็ได้ยายแกได้อะไร
ได้คือกันนี่เพิ่นฝันว่าอีหยังเขา
ยายก็ได้ ยายได้อะไร
ผ่ามือสองมาให้เสื้อผ้า
ยายได้อะไร
ไม่ที่ดูตรงนี้น่ะ
เอาผ้ามือสองมาให้มือขึ้นเขาขายต้นละห้าสิบบาทเสือเนี่ยศูนย์ศูนย์ห้า
ฮะ ห้า
อ่า
ห้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้า
เออ
ห้า
นี่แหละครับมารอรวมแล้วครับวันนี้
ปนาเพิ่นให้นี่
แม่คุณแม่ห้าห้าศูนย์
อืม
แต่คันอยากรวยของข่อยสามตัว
ศูนย์ห้า
อืม
อืม
ของเจ้าเลขยังนะ
เพิ่นก็ฝันว่าทั้งนี้บอก
อืม
ของข่อยหาชิ
เพิ่นก็
เก้าเจ็ด
หาเจ็ดหกนั่น
ฮะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
หกกลับ
อืม
เก้าเจ็ด
หกหัวกลับ ไปบวกกับเจ็ด
อืม
ที่อยู่ในหลักกิโลแล้วก็เจ็ดที่อยู่ในทูบเสี่ยง
อืม
อืม
นี่
เอาตัวไหนจะเป็นคน
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
และอะไรอีก
เก้าเจ็ดจะมาล่างหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไปนาแล้วทำไมมันมันโดนมันเออมาเจอตรงเนี้ย
มันมาเจอนะก็แกก็เลย
อืม
แกก็เผื่อบันดลบันดาล
คุณแม่ถูกหวยบ่อยไหม
ฮะ
ก็ถือกันอืม
แต่ ไม่ได้ซื้อ อันนี้ไม่ได้ซื้อสามงวดแล้วแต่ก่อนซื้อ
อืม อืม เออเออ
อืม
อืม
แต่แต่โควิดก็ไม่ได้ซื้อ
ถ้างวดนี้แม่ซื้อจะซื้อเลขอะไรเผื่อคนเขาอยากตามแม่
นี่ซื้อทางไอ้ซื้อคิดว่าจะซื้อหก
อืมมันเออ
หกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหกแล้วก็ซื้อที่เลขตัวนี้ด้วย
เออ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคุณแม่
อืมครับ ขอให้แม่โชคดีนะ
อ่า
มันก็เป็นเรื่องบังเอิญเนาะคุณแม่จะไปนาแต่คุณแม่มาเจอ
อ่า
จ้ะ
ซึ่งทะเบียนรถคุณแม่ก็มีความหมายนะ เพราะว่าลูกชายเคย
อืม
เคยชนคนตาย
เคยขับมาชนคนตาย
จ้ะ
อืม
อืม ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์หกสี่สี่นะ
งวด ไอ้ไอ้
อ่าสองสองออก
นี่ไม่ดีนี่ไม่ดีมาเที่ยวนี้อาจ
งวดที่แล้วเห็นไหมแม่
อืม
จะออกสองหกหกสอง
งวดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดออกไปแล้วนะแม่นะ
ออกไปแล้วบอก
หกเจ็ดก็ออกไปแล้วนะ
ก็
อ่า แล้วก็
นี่นะเราไม่ได้ตามมันไม่ได้ซื้อ
อืม
หลายงวด
ซื้อซื้อซื้อหวยหลายงวดเลย
งวดที่แล้วผมก็รักแต่เจ็ดแปดแปดเจ็ดมันไม่ออก
ตัวนี้ก็เลขสี่ตัวนี้ก็เลขสี่
เออ
แปดสี่สี่โอ้ตรงกับทะเบียนรถ
ครับแปดสี่ แปดสี่สี่
แค่เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งหมดตา ตาเสี่ยงโชคบ่อยไหม
ที่หยังอยู่ในกล้วยกันแนมเห็น
เสียงโชคครับเสียงโชคบ่อย
ทุกงวดเลยไหมนี่
ทุกงวด
บ่
ฮะ
นะสัมภาษณ์ตานิดนึง
ทุกงวดเลย
ตาตาเห็นเป็นเลขอะไรในกล้วยนะฮะเมื่อกี้
แปดสี่สี่
ตาเคยได้จากหลักกิโลไหม
อืม
ไม่ไม่ไม่แต่
ส่วนใหญ่จะได้จากไหน
ส่วนใหญ่ก็บางทีก็ฝันบ้างอย่างนี้นะแต่ผมมาดูบ่อยแต่ยังไม่เคยโดนหรอก
อืม
อืม
เพราะว่าเขาลงมาลงแต่ตอนกลางคืนไม่เคยเห็นกับเขานะ
เขาลงนี่คือลงยังไงมาทรงเหรอครับ
เขาเขามาส่ง
เขามาขอเลขอะเนาะ
ครับตอนกลางคืนมาเขาจะโดยมากเขาจะมาวันเสาร์ตอนกลางคืน
อืม
เห็นมองเห็นแปดสี่สี่
โอ้โห
อ๋อคุณตามองเห็นเป็นแปดสี่สี่
เมื่อกี้ทะเบียนรถไปอะไรนะ
บางทีไม่แน่
ทะเบียนรถไป
ทะเบียนทะเบียนรถมอไซค์ที่ชนเขาตายหกสี่สี่
หกสี่สี่
ของของ ที่ของคุณยายเหรอ
วันนี้บ่
ครับ
อ๋อ
คือเขาบอกว่า
ผสมกันไม่ได้เยอะหรอก
หนึ่งสอง
ถ่ายไปแอมคลิปนี้ให้มัน
สาม สี่
หน้าเขาแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
เห็นเห็นชัดนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เอา ไม่อยากออกกล้อง
เป็นนักร้องเหรอ
นี่ครับ
โอ้เสียงเขาดีนะ
โอ้ยเราขึ้นเงี้ยแบบลองมันขึ้นแล้วมัน
ขึ้นชัดมดก็มาวนให้อีก
เออขึ้นเลย
อืม
มาดูอ่ะชัดเลยเนี่ยแปดซีซีอ่ะ
อ๋อของกล้วยกล้วย
ชัดมาก
ชัดเลย ชัดครับชัด
แปดชัดมากเลย
ซีซีกับชัดเลยเนี่ย
สี่สี่ก็ชัดเนาะ
ออกชัดเลยอ่ะแปดซีซีอ่ะ
แล้วเน้นย้ำข้างบนอีกนั่นข้างบนก็คือแปด
ใช่อุ้ยโอ้โอ้ไม่ได้
แล้วเลขเลขตรงนี้ก็เลขแปด
นั่นข้างบนก็แปดไง
ไม่ได้มองตัวนี้ด้วย
เลขตรงนี้ก็แปดคือตอนแรกน้องปิ่นมาก็สื่อสารว่ามองเห็นแต่เลขแปดบนหรือล่างนะครับ บนหรือล่างย้ำนะฮะห้าครับ
ข้าวไปสู่รายการนะ
จับห้าไว้เป็นหลักนะครับ
จะมองไม่เห็น
ลุงป๋องบอกว่าสี่อยู่บนหลักหน่วยนะฮะ
โอ้หับเลี้ยง
สี่อยู่บนหลักหน่วยนะ
ไม่ได้คอยดูข้างล่างมันหมดแล้ว
แล้วอาจารย์ต้น
ติ
เออเดี๋ยวมันก็ลงแป๊บนึง
มาด้วย
ฮะ
เลขจานป๋องมาด้วยป่ะฝั่งนู้น
อ้าวแล้วทีนี้เลขนี้ก็มีโอกาสนะเดี๋ยวให้ดูจากจักรยานยนต์ชัดๆเนาะลุงป๋องบอกว่า
บังเอิญเนี่ย นะฮะ ครับ
ถ้าสี่อยู่หลักหน่วยบน
เลขหกสี่สี่เนี่ย
จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ตั้งแต่ศูนย์
อืม
ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่
ว่าสิถูกหวยหรือว่าเราก็
อืม
ห้าสี่
ห้าเนี่ยห้าห้า
อืมบ่ฮู้แล้ว
ห้าสี่
สี่
เนาะ
มีท่านผู้ชมมาช่วยมาห้าห้าสี่ด้วยนะ
ห้าสี่ หกสี่เจ็ดสี่
ผ่าน
แม่
ทีนี้ถ้าเลข
ไปผ่านมาก็
มีโชคเหรอวะ
ทูบเสี่ยงตรงกับห้าสี่คุณผู้ชมครับ
ห้าห้าสี่หมื่นคูณหมื่นบ้าเลย
ก็ไหว้เพิ่นก่อนไปไป
ห้าสี่ใช่ไหม
เออมืดมือพอไปนะทำเรามานะเออ
ห้าสี่ เดี๋ยวชมกันแบบชัดๆนะครับ
หน้าพูนอยู่วัดเต็ม
ตรงนี้ห้าสี่นะ
บอก อืม
ผมบอกมาตรงนี้อีกนะผมชอบมากเลย
เลขแรกมาแล้วนะฮะเลขแรกมากันแล้วห้า
ผมชอบมากๆ ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ห้าห้าใช่ไหม
นะ
ห้าห้านะฮะเดี๋ยวมาดูเลขสุดท้ายนะฮะ
อะไรนี่ไอ้มอเตอร์ไซค์นี่กับของนายกเลยนี่
กู
หรือที่ว่าพานายกมา
อ๋อเดี๋ยวไปดูเลขทะเบียนนี้ลุงป๋องบอกว่า
เออทะเบียนนายกนี่
เลขทะเบียนรถนายก
ถ้าเบิ้ลมา
เออนายกแล้วก็นายกก็เสียไปแล้วนี่
ลุงป๋องบอกว่าถ้ามา ให้ระวัง
ฮะ
นายกว่าไอ้นายตำบลตึนนี่แหละนายก
สี่สี่นะฮะ งวดนี้ถ้าเบิ้ลมาจะ
โอ้ที่
ว่าตำบล
อืม
มาสี่
ศิลา
ว่าที่ว่าว่าหันน่ะนะที่ว่ารถต้นบ่
สี่ นะ สี่สี่
นี่นี่เลขทะเบียนรถนายกครับ
หรือไม่ก็มาห้าสี่ห้าห้า
เออบ่แม่นรถต้นบนแถวนี้
อ่า
บออันนั้นคือลูกชาย
คาดเคลื่อนกันเม็ดใดเม็ดหนึ่ง
มันใช่นายกอีก
เออลูกชายนายกนี่ตายตรงนี้นะนี่นี่หรือ
เออนั่นแหละ
หืม
รถสีน้ำพายนี่แต่ก่อนนี่ลูก
เออบ่ฮู้แล้ว
ว่า
ลูกชายนายกนี่มาชนคอตายตรงเนี้ย
อืม
เออ
อันนี้คือ
ไหนลูกชายนายกมาชนคนตายตรงไหน
นี่ตรงนี้ละนี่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 
อืม
ชนผู้หญิงใช่ไหมชนผู้หญิงตายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ชนผู้หญิงตายอันนี้ก็คือรถนายกรถนายก
อ่า นี่ก็รถนายก
เออ
อ้าว
รถค่อยๆขี่มาจอดนี่
อ๋อ
อืม
จัดให้แล้วงวดนี้
ไม่รู้เลยอ้าวว่านา
นะ
อันนี้นั่นแหละลูกชายนายกเนี่ยมาชนคนตายคนวัดลืม
มา อืม เอาว่าเกียรติเดี๋ยวก็
อ๋อถ้าเจ็ดก็ตรงกับหลักกิโลเพราะว่า
แล้วที่นี่ก็นายกก็เพิ่งเสียอีก
เจ็ดมา งั้นแสดงว่า
เออ
บุญเสียอีก
หกกับเก้าตัวเดียวกันย้ำนะฮะเลขที่นี่มีสองสองหก
แล้วแล้วมันมันมัน
มาแล้ว